สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะหารือคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรีร่วมหารือคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชูชีพพงษ์ชัยยะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรีหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สุพรรณบุรีผู้แทนธกสสาขาสุพรรณบุรีประธานคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรระดับจังหวัดประธานสภาเกษตรกรระดับจังหวัดและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อพิจารณาคำขอกู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ของสหกรณ์ ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับการจัดสรรงบประมาณตามโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์และได้ให้สหกรณ์แสดงความจำนงขอเข้าร่วมโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์พร้อมทั้งส่งคำขอกู้เงินเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการประกอบอาชีพของเกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ที่ประสบปัญหาเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตด้วยหลักวิชาการและการใช้เทคโนโลยีก่อให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนและเป็นการต่อยอดการดำเนินธุรกิจในการประกอบอาชีพให้แก่สมาชิกสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้จัดทำโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์โดยการสนับสนุนเงินกู้อัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้สหกรณ์ได้ดำเนินการอันเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกสหกรณ์ต่อไปค่ะ